กินมะข้อ ตอนแรกก็กินกันอยู่สองคน ตัวที่สามก็เสนอหน้ามา แล้วก็กินนำไปเบิดซุแนว อืม เบิ่ง คุณเฉาก๊วย แนวมักเพิ่น
ของแซ่บเนาะ
เพิ่นมักของส้ม อืม
แซ่บบ่ หืม แซ่บบ่
กินนำกันนี่ล่ะ ทั้งคนทั้งหมา อืม โอ้ย เฮ็ดบาปหมา โอ้ย เลียปากลึบๆ เบิ่งติล่ะ ตาลิโตน เฮานั่งกันอยู่สองคนก็มานั่งแทรกกลางเบิ่ง เอ้า นี่ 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 บ่ต้องไปควัก
อืม
ไป ไปแล้ว เห็นกล้องเขินกล้อง หืม เนี่ย แสดงว่าอิ่ม กินข้าวแล้วแล้วมากินบักส้มล้างปาก นึกว่าสิมีแต่คน หมาก็อยากนำ สุดยอดเลย ไป ไปละ